สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ก้อย เห็นแนมบ่เห็นแนมพี่น้องเอ้ยเอาเนาะ มามามาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ก้อยมันอยู่ลึกแน่พี่น้องเอ้ย สร้างก็ได้นะโอเค มาครับมา ได้ข้าวเหนียวมาน้ำคือเก่าพี่น้อง ทาง YouTube YouTube เฮาก็ได้เฮาเล่นฟันกันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะมาครับพี่น้องน้ำแก่ข้าว น้ำ มาลืมซื้อมันพี่น้องเอ้ย อ่ะว่าแล้วก็ยก เออรายการ กินข้าวแซ่บ น้ำเก็กหัวลืมซื้อมันพี่น้องเอ้ย อ่ะข้าวมาข้าวเหนียวมา ผัดยิงๆแซ่บๆเพื่อพี่เพื่อน้อง มีผักดองมานำพี่น้อง ในต้มดอกแค่ปลามานำ ว่าจะกินลิบกินชุกดีกว่าอันนี้ก้อย เนื้อผสมเสือพี่น้อง ออก ใส่เสือน้ำจักหน่อย มันกรุบๆเลยพี่น้องมาบ่ว่าหลายใหญ่ฮะ ยัด แซ่บๆน้ำก่อน อืม พริกเขียวหยัดจังหน่อย แบบอือพี่น้อง หอมแดงผักบัว แก้วขม โอ้ ผักบัวออกหูดังพี่น้องเอ้ย กาดหิน ทั้งขมทั้งสม อันนี้ก็ ผักกาด ผักบัวผักกาดผักบัว หล่องคอ ลูกเขียวลูกแดงกับนี่พี่น้องนะปิด มาแกะน้ำกันนี่เนาะ โอ้รายการพี่น้องเอ้ย แซ่บน้ำกันครับผู้ใดบ่กินดิบก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินกันมาแซ่บๆน้ำกัน ทางลองช่องลุงปรีชา ลิ้นฟันกันนะพี่น้อง อืมเดี๋ยวการเลยวะ โอ้เจอลูกโดนกันไปรายการแล้วพี่น้อง เคี้ยวๆกับเพชรอยู่ มาแซ่บๆด้วยกันครับ ไม่ได้เฮ็ดเองครับมันนี่ซื้อมา ก็มีช่องอยู่ทาง Facebook นำเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามนำคือกัน ช่องปรีชาอาจคำพันธ์เลยชื่อจริงเลยพี่น้อง ที่เอเตอร์คือกัน เสือ เขียวกบกบ มันเลยพี่น้อง เอาปั่นเอาเขาพี่น้องเอ้ย โอ้จัดจานครับพี่น้องเอ้ย ได้ก้อยเสือมาสู่กินมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันครับ พี่น้อง เอฟ ซี และเพื่อนร่วมช่องครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่รับชม
มาแล้วค่ะ
ครับผม เอาวางไว้บนถังก็ได้เด้อ เดี๋ยวใส่ไปน้ำ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ อาการเลยพี่น้อง โอ้จวดจัดเป็นจวดจัดเลย นะ ขี่กันพี่น้องเอ้ย นะอ่ะมาพี่น้องมา ไหวมันดึกก็เราไม่เคยเห็นมาแล้วพี่น้อง ต่ำกล่องต่ำ เผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ ผักบัวมันฉุนพี่น้อง กินมันจะออกหัวดังขึ้นจมูก โอ้โอเคครับแซ่บอีนี้พี่น้อง ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับผมขอบคุณขอบคุณในไลน์ครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย